เจ้ายอดครับเจริญเฉลิมย่าก็มาเป็นผู้เล่นครับสำหรับน้องออกัสธันวา เจ้าป๊อกครับวันนี้ยังไงก็รับสภาพไปฮะหนึ่งเหลืองนะ ไอเซนครับเจ้าเซนลูก ได้อยู่ครับไปที่จุดของน้องออกัสแต่ดักไม่ได้มาครับเจ้าไม้ได้นะจะพีกันเนี่ย อีกโยกมาครับให้พี่ชายนะจะพีเอ้า เอาครับเจ้าไม้ครับเจ้าไม้แทงทะลุมาแม่มาสำหรับน้องออกัสแต่ละโล ถ้าชนะมาแล้วคู่ที่สองในทองหน้าชนะลิฟเพชรเงิน นัดสุดท้ายกระเป๋าลงนี้ให้รอครับ มาครับจากเซนครับเนี่ย แต่เซนไหลกลางมาได้ ไปโยกครับเอ้าล้มไปแล้วแกม อยู่ที่นี้ อีกโยกมาสวยตรงนี้ลองยิงมายังไงสองดาบสองยังไม่ออกครับตรงนี้ โอ้โหติดที่หน้าต่าง ยังครับลูกที่สองยังไม่ได้ครับเนี่ยโต้แล้วครับจอม
ไอ้อ้ำมันก็อยากเล่นเฉย
ตามหลังด้วยหนู
ไม่มีจริงเว้ย
โอ้ยปังๆก็ดี
รถไม่ออกัสวะ
ข้ามไปเลยครับไปที่เจ้ากบ
แล้วก่อนมันเล่นอยู่กับไอ้หานไอ้หานเอาไอ้หานมาเล่นอยู่ออกัสเนี่ย
เจ้ากบทะลุมาเจริญ